เลขเหรอ ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะซื้ออะไรเลยอะ เหมือนเก้าเก้ามันออกมาทุกงวดเลยเนาะ เลขเก้าอ่ะ งวดนี้น่าจะไม่เก้าแล้วมั้ง เลขอะไรดีเอางี้ดีกว่าให้ให้ทุกคนบอกเลขผมดีกว่าผมบอกไปไม่ถูกอ่ะพี่โยบอกหกศูนย์เหรอ หกสามศูนย์เหรอ หกสามศูนย์ศูนย์หกอ้าวทำไมมันมาแรงเหรอ เก้าเก้าต้องมาเก้ายังจะมาอีกเหรอ ถามจริง พี่ทิมซื้อล็อตหกสามเก้าเนี่ยทำไมมีแต่เลขเก้ากันจังเลยทุกคนทุกคนไม่คิดเหรอว่าสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเก้ามันมาตลอดเลยนะ งวดที่แล้วผมก็คิดอย่างนี้แหละว่าเก้าไม่น่ามาสรุปเก้าก็มา หกเก้า อย่าพิมพ์ตัวเลขค่ะทุกคนทำไมพิมพ์ตัวเลขไม่ได้เหรอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเธอจริงจังเหลือเกิน นี่งวด นี่ก็ซื้อมาเหมือนกันเดี๋ยวให้ดู อันนี้ไปซื้ออยู่ที่จังหวัด จังหวัดอะไรนะ ที่ผมไปมาเดี๋ยวนะจังหวัดอะไรนะ ที่มี พระ พระพุทธชินราชอะ พิษณุโลกผมไปซื้อมาที่วัดพิษณุโลก อันนี้ซื้อมั่ว ซื้อแบบ ไม่มีอะไรคือเราไปไหว้พระแล้วเราก็หยิบซื้อนะครับ ซื้อเลขอะไรมาเนาะ เลขเดียวกันเลยค่ะเดี๋ยวยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย เห็นด้วยเหรอ อ่ะให้มองผ่านแบบทะลุทะลุ ให้มองผ่านแบบทะลุ ให้มองแบบทะลุ ยูโรผู้ไม่เคยถูกหวย ใช่ผมไม่เคยถูกหวยเลยขออนุญาตทำการบ้านไปด้วยไลฟ์ไปด้วยบอกเลขอีกแล้ว ผมไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยเชื่อไหม